แซลม่อนคอลลาเจนเปปไทด์เป็นคอลลาเจนที่สกัดจากรังไข่หรือรกปลาแซลมอนนั่นเอง แซลม่อนคอลลาเจนเปปไทด์มีส่วนช่วยในการลดปัญหาสิวอักเสบ ลดรอยแผลเป็น ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส ช่วยลดปัญหาริ้วรอย ป้องกันผิวจากรังสี ยู วี และช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์ ฟิชคอลลาเจนไดเปปไทด์เป็นคอลลาเจนที่สกัดจากปลาทะเลน้ำลึก นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เป็นนวัตกรรมใหม่ของคอลลาเจนที่ถูกพัฒนาให้อยู่ในรูปแบบของไดเปปไทด์ โดยจะมีโครงสร้างหลักของคอลลาเจนเรียงต่อกันเพียง สอง ตัว อยู่ในรูปของโพรลินไฮดรอกซีโพรลิน และไฮดรอกซีโพรลินไกลซิน จึงมีขนาดโมเลกุลเฉลี่ยเล็กมากเพียง สองร้อย ดาลตัน ฟิชคอลลาเจนไดเปปไทด์มีส่วนช่วยในการเพิ่มน้ำหล่อลื่นบริเวณข้อต่อ เพิ่มความหนาแน่นมวลกระดูก และช่วยลดภาวะข้อเสื่อม ไฮโดรไลซ์คอลลาเจนไตรเปปไทด์เป็นคอลลาเจนที่มีขนาดเล็กกว่า สองร้อยแปดสิบ ดาลตัน มีประสิทธิภาพการดูดซึมได้เร็วกว่าคอลลาเจนทั่วไป สามถึงสี่ เท่า และไม่มีสารตกค้างในร่างกาย ไฮโดรไลซ์คอลลาเจนไตรเปปไทด์มีส่วนช่วยในการทำงานของโครงสร้างโปรตีนในร่างกาย บำรุงผม บำรุงผิวหนัง บำรุงเล็บ และบำรุงกระดูก V-Colla ผนึกคอลลาเจน สาม สายพันธุ์ ที่อัดแน่นไปด้วยคอลลาเจนทั้ง สาม type นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยสารสกัด สิบหก ชนิดจากทั่วทุกมุมโลก และยังมีนวัตกรรมฟาอินฟาเรด ซึ่งเป็นนวัตกรรมจากประเทศเกาหลี ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมของสารสกัดต่างๆได้เร็วกว่าถึง ห้า เท่า เราคัดสรรวัตถุดิบที่ดีและมีคุณภาพเพื่อสุขภาพของทุกคน